ตอนนี้ครับเป็นเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายนะครับ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้ตรงที่
ไหนอะโอ้ยตายแล้ว
ไฟได้ลุกไหม้ได้รวดเร็วมากใกล้ที่บ้านมา เดี๋ยว ตอนนี้ผมไม่สามารถซูมเข้าไปได้นะครับ อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับซูมเข้าไปได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าควันเต็มขโมงเลยครับควันขโมงเต็มพื้นที่ เราตอนนี้เราไม่ตื่นเต้นนะครับ เราไม่ตื่นเต้น เราต้องไม่ตื่นเต้นเราต้องตั้งสติ อืมดูสิครับ ไฟได้ลุกช่วง โชกโชย แสบพลับเพลิน ได้ลุกช่วง อ่า ตอนนี้ควันได้ปกคลุมพื้นที่แล้วครับ ไม่สามารถมองเห็นดวงแสงไฟได้ ได้เปลวไฟได้ จะมีควันเต็มเลยครับ ครับตอนนี้ก็เหตุการณ์สดนะครับ เป็นเหตุการณ์สดจากพื้นที่ ในพื้นที่เรียกว่าเกษตรนะครับวาเกษตรมอนารานะครับ เดี๋ยวไม่เราไม่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้ เนื่องจาก วันในเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ไฟก็ได้ ค่อยๆลดลงแล้วนะครับ อ่าค่อยๆซาไปแล้ว เดี๋ยว มีเจ้าหน้าที่เดินไปหาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องพักสักครู่ เดี๋ยว เราจะเดินไปใกล้ๆหน่อยนะครับ ป๊าบ เอาละครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับก็ไฟได้ น้องๆนักศึกษาก็ได้ช่วยกันดับไฟนะครับ ไฟได้ลุกไหม้มาถึง ใกล้ๆใกล้ๆเสาเสาบ้านเลยนะครับ ตรงนี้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  โอ้ เนื่องจากว่าตอนนี้ได้เกิดเหตุได้เกิดลมแรงมาก ไฟได้ลุกลุกช่วงเลยครับ ผมไม่ช่วยครับ ผมจะดูอย่างเดียว ผมไม่เห็นแก่ตัว ดูตรงนี้ก่อนนะครับอ๋อ ไฟไหม้ทุ่งหญ้า แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า จะแพ้ควันอย่างสูง <coughs> ควันเข้าตาครับเข้าจมูก สุขภาพตึกปาก อ๋อเป็นน้องๆนักศึกษา ที่มาช่วยกันดับไฟ ในวันนี้ โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้ ลุกช่วงใหม่ครั้งนะครับ อืม อย่างรวดเร็วครั้งหนึ่ง นี่ครับ อ่า มีคนช่วยตบตบตบโอ้ตบ ตบไปผมไม่ช่วย ผมจะดูอย่างเดียว อ่า ระวังระวังไฟด้วยนะครับน้องๆ โอ้ ดับเลยครับ ยี่ยี่ยี่ลองเล่าเหตุการณ์ดิ
ผมไม่เคยอย่างนี้อย่างน่ากลัวเลยครับ
อ๋อ ยี่บอกน่ากลัวยี่ได้ช่วยอะไรบ้างครับ
ไม่ได้ช่วยอะไร
ช่วยดู นี่ครับเป็นตอนนี้เป็นแค่ไฟ ลมไม่ได้ค่อยแรงมาก ไม่รู้ว่าต้นต้นต้นเพลิงมาจากไหน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน บุญยามินถ่ายภาพ อ่ะอะไรเราเราเรา มามาบุญยามินถ่ายภาพ บุญยามินรายงาน